Resident Evil six.
ซิมอนส์
Ada wong ไม่เจอกันนานเลยนะ
ไม่นานเท่าไหร่หรอกฉันยังเห็นว่านายชอบเล่นเกมอยู่เลย
<laughs> นิสัยเก่านะยังไงก็เถอะโทรศัพท์มาแบบนี้มันดูเป็นการส่วนตัวไป
นายต้องการอะไร
ฉันมีข้อมูลที่น่าสนใจมากจะให้เธอดู เป็นข้อมูลที่จะส่งผลกระทบต่ออนาคตของเธออย่างมากเลยแหละ สนใจไหมล่ะ
ไม่เลยสักนิด
ฉันรู้ว่าเธอปฏิเสธไม่ได้
ฉันแค่อยากรู้ว่านายวางแผนอะไรไว้
นั่นแหละที่ฉันต้องการ งั้นก็รู้สินะ ว่าความปลอดภัยระดับสี่ ต้องใช้ลายนิ้วมือในการเข้า
นายมีลายนิ้วมือฉันด้วยล่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วสินะ
แต่ฉันมั่นใจอยู่แล้วว่าเธอต้องตัดสินใจแบบนี้ เดี๋ยวเธอก็คงจะได้เห็นเองแล้วนะ โชคดีนะ
อืม ก็ได้ซิมอนส์มาดูกันว่าแกปิดบังอะไรไว้
เจออะไรที่น่าสนใจบ้างไหม
รายงานผลเมื่อหกเดือนก่อน
งั้นก็ไม่มาเสียเที่ยวแล้วสิ เป็นอะไรไป เธอยังไม่เข้าใจอีกเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังดีกว่า ในวันพรุ่งนี้สหรัฐจะต้องเผชิญหน้ากับความสูญเสียจากการก่อการร้ายทางชีวภาพ หลังจากนั้นก็ประเทศจีน และประเทศสำคัญสำคัญทั่วโลก ก็จะต้องพบเจอกับชะตากรรมเดียวกัน ด้วยฝีมือของผู้นำสาวสวยแห่ง Neo Umbrella ada wong
ถ้าแกคิดว่าฉันจะอยู่เฉยๆเป็นแพะรับบาปให้แกแล้วก็ซิมอน แกหาเรื่องใส่ตัวซะแล้วล่ะ
เดบรา แข็งใจไว้ก่อนนะเราเกือบจะถึงแล้วนะเดบราอยู่กับพี่ก่อนได้โปรด ไม่เดบรา ไม่ ไม่มันต้องไม่เป็นแบบนี้สิ
เอดา
นายทำท่าอย่างกับเห็นผีอย่างนั้นแน่
เอดา นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เรื่องมันซับซ้อน
ฮะ
แต่ตอนนี้คงไม่เหมาะที่จะยืนคุยเท่าไหร่หรอกนะ
ไม่ต้องร้องนะ พี่จะล้างแค้นให้กับเธอ ได้โปรด ยกโทษให้พี่ด้วย พี่จะต้องให้มันชดใช้ให้ได้ โม ฉันไม่รู้ต้องทำยังไงต่อไป ฉันก็เลยช่วยเขา ฉันช่วยซิมมอนจากระบบรักษาความปลอดภัย
ฟังเหมือนซิมมอนส์จะปลอดภัยดีนะ
แล้วทำไมเขาต้องทำเรื่องแบบนี้ด้วย
เรื่องมันยาวนะ เรากำลังต่อกรกับคนที่บงการประเทศนี้จริงๆ มันเป็นเกมที่อันตรายมาก และถ้านายไม่เล่นหญิงขาวสะอาดแล้วก็
เดี๋ยว เป็นยังไงบ้างล่ะ
ทำไมนายไม่ลงมาดูเอาเองข้างล่าง
ฉันว่าฉันขอผ่านดีกว่า แต่ฉันมีบางอย่างให้เธอดูนะ
เกมอีกแล้วเหรอ
ก็ไม่เชิงว่าเล่นเกมหรอก แค่บางอย่างที่ฉันว่าเธอน่าจะได้ประโยชน์ถ้ารู้เอาไว้นะ ลองไปดูที่ห้องทดลองสิ
หน้าเหมือนฉันเลยนี่ มิน่าล่ะทำไมลีออนถึงสับสน
เป็นไง สนุกไหม
ใช่ เหมือนกับว่าจะเฉลยอย่างนั้นน่ะ
เธอหมายความว่ายังไง
แม้ถ้าฉันพูดผิดก็ขัดคอได้นะ แต่ไม่ใช่เธอหรอกเหรอที่อยู่ในเทปนั่นน่ะ เอดา เธอนี่เองที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนีโออัมเบรา
ฉัน
ไม่รู้ว่าเธอกำลังพูดเรื่องอะไร ซิมอนส์ไม่โง่พอที่จะเผยไพ่ในมือให้ใครรู้หรอก เขาและองค์กรต้องการแค่สิ่งเดียว นั่นคือการสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงให้กับระบบที่เขาสร้างขึ้น แต่เธอ เธอต้องการจะทำลายมัน และทั้งโลกก็จะโทษเธอ ถ้าเธออยากเล่นเกม ก็จะได้เล่น กับ ada wong ตัวจริง
นั่นใครครับ
เพื่อนเก่านายซิมอนส์ ada wong
เอดา
ไม่ขออ้อมค้อมเลยนะ ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกัน เยยัปเปอร์แกงเกอร์ที่นายสร้างขึ้นมาเพิ่งจะบอกฉันว่าเธอต้องการจากใจที่จะทำลายล้างโลกใบนี้
อะไรนะ
สัญญาณออกตัวเริ่มดังแล้วล่ะ ดูสิใครจะเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก เชอรี่เบอร์กิน และเขาจะต้องเป็นเจ้าของแอนติบอดีต้านไวรัสแน่ฮึไม่ได้อยู่กันตามลำพังสินะ เป็นตัวช่วยให้เด็กๆหน่อยคงไม่เป็นไรหรอก
นี่คือสเพียร์นีวาน ตอนนี้ ada wong กำลังมุ่งหน้าไปท่าเรือทางทิศใต้ ขอให้ทุกคนเฝ้าระวังให้ดีนะ
อย่างกับงานคืนสู่เหย้าและคุณซิตี้เลยนะ ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ
ไม่ไม่ไม่มันยังไม่ดีพอนั่นไม่ใช่ ada wong เฮ้ยทำไมถึงทำไม่สำเร็จนะ หลอมรวมกับ ดี เอ็น เอ ให้เข้ากับโครงสร้างรังดักแด้ ไปหาตัวทดลองไหม ใช้คาร่าเป็นคนต่อไป พวกแกระวังคำพูดที่จะพูดกับเธอด้วยนะ ฉันไม่อยากให้เธอรู้ตัว ใช่ ใช่แล้ว นี่แหละนี่แหละ เธออาจจะหนีฉันไปได้แต่ฉันได้ตัวเธอกลับมาแล้ว สุขสันต์วันเกิดนะ เอด้า
ตอนนี้เข้าใจละ ความเกลียดชังที่เธอมีต่อซิมอนเธอจึงอยากจะทำลายล้างโลกที่เขาสร้างขึ้น แต่เป็นเพราะจิตใต้สำนึกเธอคาร่าทำให้เธอล้มเหลว เพราะอย่างนี้เธอถึงได้ดึงฉันเข้ามาพัวพันสินะ น่าเสียดายนะ ถ้าเธอคิดจะล้างแค้นแค่หมอนั่นคนเดียวแล้วก็ ฉันคงช่วยเธอได้ หลงตัวเองไปหน่อยหรือเปล่า จะช่วยฉันเหรอ ฉันคือ ada wong ตัวจริงฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใคร แผนของฉันไม่ได้ล้มเหลว มันกำลังเป็นไปตามแผน อีกไม่นาน เปลือกอันเปราะบาง โลกใบนี้กำลังจะพังทลายลง หลังจากนั้น เธอรู้ไหมว่าจะเหลืออะไรบนโลกใบนี้ <laughs> ไม่มีนรกจะคืบคลานกรียุคจะมาถึง และฉัน ada wong ก็จะเป็นราชินีแห่งโลกใบใหม่ ไม่อยากจะว่าหรอกนะ แต่อย่างดีที่สุดเธอก็เป็นได้แค่ของก๊อปราคาถูกนั่นแหละ หลับให้สบายนะ คาร่า ปล่อยให้พวกนั้นจัดการปัญหาของคาร่าแล้วกัน ระหว่างที่ฉันเล่นงานซิมมอน เธอไม่ได้พูดเล่นว่าจะสร้างนรกฮะ ลีออน
มาเอาคืนเหรอ
ฉันรู้ว่าแกทำอะไร เอด้า แกขัดคำสั่งฉัน แกเอาลูกของ เวสเกอร์ไป ฮะ อ่ะอ่ะอ่ะ แก ใช้เลือดโสโครกนั่น เพื่อสร้างไวรัส ที่แข็งแกร่ง
That's what you get for trusting Ada Wong.
ช่วยหนีออกจากปัญหาน่ะไม่ได้เลยหรือไงนะลีออน แล้วก็จะตามหลังอยู่ก้าวหนึ่งเสมอ ลีออน เอาตัวรอดได้เสมอเลยนะ เอาจริงสิ ไม่มีเวลาให้พักแล้วนี่
เอดา
น่ารักจัง นายกำลังสับสนเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี่ใช่ไหมลีออน หน้านายตลกดีนะ
เอดา
แบบนี้มันไม่ใช่แค่น่าสมเพชแล้วล่ะ มันเกินขอบเขตของมนุษยธรรมไปแล้ว มีงานใหม่เหรอ ได้สิ ตารางฉันเพิ่งจะว่างเดี๋ยวนี้เอง
I believe we had a deal.
Are you going to keep your promise?
Fair is fair, kid.